วันละนิด พักใจผ่อนจิต กับประเด็นสุขภาพจิตแบบซักไซ้ไปกับพวกเรา SukPSY Podcast
นักแสดงหรือ Performer สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือเขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จ กระฉับกระเฉง บ้างาน และมีเสน่ห์ มักทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย และเป็นนักจูงใจที่ดี สามารถจูงใจให้ผู้อื่นเชื่อได้ว่า ทุกสิ่งจะสำลิดผลได้ คนประเภทนี้เป็นคนที่มีความหวัง มีความสามารถในการเป็นผู้นำ ใฝ่สัมฤทธิ์สูง และสามารถใช้ทักษะการจูงใจมาใช้บริหารผู้อื่นได้อีกด้วย บางครั้งในความพยายามที่จะประสบความสำเร็จนั้น ด้วยความทะเยอทะยาน อาจใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ หรืออาจข้ามหัวผู้อื่นเพื่อบรรลุเป้าหมาย แต่สิ่งเหล่านั้นเขาได้ทำไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ชีวิตของเขารวมถึงเวลาว่าง มักจะเต็มไปด้วยชิ้นงานชิ้นแล้วชิ้นเล่า ที่ต้องบรรลุเป้าหมาย มีหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ความใส่ใจในรายละเอียดของงานนั้น ไม่ใช่จุดสำคัญ สิ่งที่เขาให้ความสำคัญ คือการได้รับการยอมรับในผลงานที่ปรากฏ นักแสดงหรือ Performer เขาเป็นนักแข่งขัน และชอบที่จะชนะ แต่เขามักคิดกับตัวเองว่า เขานั้นเป็นคนที่ชอบท้าทาย มากกว่าการที่ชอบเอาชนะผู้อื่น เช่น ไม่เคยรู้ตัวว่าการที่ฉันชนะมีผู้อื่นกำลังแพ้ ไม่เคยรู้ตัวว่าขณะที่ตัวเองรู้สึกยิ่งใหญ่และวิเศษ หมายถึงเพื่อนกำลังรู้สึกต่ำต้อย ในใจของคนประเภทนี้คิดเพียงว่า ฉันแข่งกับตัวเองเท่านั้น ส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่คนบุคลิกนักแสดงต้องการคือ การได้เป็นที่นิยมชมชอบจากคนที่ต้องการ หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงทุกๆคนเลยก็ได้ มักจะสนใจความรู้สึกของผู้อื่นที่มีต่อตัวเขา ทำให้เขาฉับไวมากในการรับรู้และปรับคลื่นความคิดของตัวเองให้ตรงกับความคาดหวังของผู้อื่น มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนดังกับกิ้งก่าเปลี่ยนสี เพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มคนที่เขาอยู่ด้วย สามารถทำได้อย่างละเอียดละออจนไม่มีใครสังเกตได้ แม้แต่ตัวเขาเอง บางครั้งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำสิ่งนี้อยู่ เพียงแค่คิดว่าฉันสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ดีเพียงแค่นั้น นักแสดงหรือ Performer เรามักจะมองเหมือนกับว่าเขาไร้ซึ่งความรู้สึก แต่ไม่ใช่ว่าเขานั้นไร้อารมณ์ความรู้สึก เพียงแต่เลื่อนเวลาที่จะรู้สึกไปจนกว่าตัวเองจะว่าง แต่ชีวิตเขานั้นกลับเต็มไปด้วยตารางงานที่แน่นเอียด และการแสดงอารมณ์มันอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่เขามีก็ได้ แล้วเบื้องหลังหรือประสบการณ์วัยเด็กอะไรกันที่สร้างเขาขึ้นมา ภายใต้ภาพลักษณ์ที่เป็นคนต่อสู้เพื่อความสำเร็จเพื่อความเป็นที่รู้จัก เขากำลังต่อสู้เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นที่รักและที่ยอมรับ อยากถูกยอมรับในการเป็นตัวของตัวเอง เขาเชื่อว่าผู้ที่สร้างผลงานสร้างความสำเร็จเท่านั้นถึงจะเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นการเป็นตัวของตัวเองจึงยังไม่พอ เขาต้องการเป็นมากกว่านั้น เป็นวัยเด็กที่รู้สึกว่าต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ต้องทำออกมาได้ดี เพื่อที่จะได้รับความรักและความรู้สึกมีค่า อาจจะเกิดจากครอบครัวที่คาดหวัง กดดัน ที่มักตั้งคำถามว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง มีอะไรต้องทำให้สำเร็จอีกในคืนนี้ ในอาทิตย์หน้า ในเดือนหน้า สำหรับบางคนอาจจะเกิดจากความปรารถนาที่ต้องการจะประสบความสำเร็จ อยากจะหนีไปให้พ้น อยากจะดีกว่าครอบครัวของตัวเอง หรืออยากจะหนีจากความรู้สึกที่ตัวเองต่ำต้อยกว่าคนทั่วไปในสังคม ด้วยเหตุนั้น ความต้องการที่จะเป็นที่รักหรือที่ยอมรับในความเป็นตัวของตัวเอง จึงทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างผลงานและความสำเร็จ ความสัมพันธ์ในด้านสังคมและเพื่อนนั้น The Performer เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญมากในทางด้านสังคม เป็นเพื่อนที่มอบความบันเทิงและความมีชีวิตชีวาให้กับกลุ่ม แต่ถึงอย่างนั้นการสร้างสัมพันธภาพก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์เชิงลึกกับใครสักคน เพราะเมื่อเขาคิดว่าอาจจะต้องอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดเวลา อาจทำให้เขาต้องกังวลและกระสับกระส่ายได้ มันเหมือนกับว่าสัมพันธภาพนั้นได้กีดกันการทำงานให้ประสบความสำเร็จของเขา และสัมพันธภาพจับต้องไม่ได้ ไม่มีผลผลิตที่ชัดเจน หรืออีกกรณีหนึ่ง เขารู้สึกว่าคุ้มค่านะที่จะทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์ จึงค้นหาทุกวิถีทางให้ความสัมพันธ์นั้นออกมาดี หาบทบาทของตัวเองที่ตัวเองอยากจะเป็นเจอ และปัญหาที่มักพบเจอในความสัมพันธ์ คู่รักอาจรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นถูกละเลยเมื่ออยู่ในงานสำคัญ เพราะนักแสดงหรือ performer มักทุ่มเทความสนใจของตัวเองไปให้กับกลุ่มชน และการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดี คนรักอาจรู้สึกเหมือนตัวเองหมดค่าไม่มีความหมาย เป็นเพียงส่วนประกอบของภาพลักษณ์ของเขาเพียงเท่านั้น หากว่าตัวเราเองนั้นมีบุคลิกภาพแบบนี้หรือว่ามีคนใกล้ตัว เราจะมีสิ่งส่งเสริมหรือแนะนำได้อย่างไร หาเวลาหยุดพัก และถามตัวเองว่า ตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่ ลองพักและหยุดอยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วออกไปเดินเล่น ชมพระอาทิตย์อัสดง หยุดคิดเรื่องงาน หยุดคิดถึงเป้าหมายอนาคต ลองอยู่กับปัจจุบัน ขอให้เพื่อนที่ไว้ใจได้คอยสะท้อนความรู้สึกของเขาออกมา และให้เพื่อนตั้งใจฟัง แม้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเล่านั้นอาจจะไม่ถูกต้อง กลับมาให้ความรู้สึก ความสนใจ ทางกาย รับรู้ถึงความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย บอกตัวเองให้ลองใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้างก็ได้ เมื่อรู้สึกอึดอัดใจ ก็ลองมองไปรอบตัวเอง ทบทวนตัวเอง อย่านำความรู้สึกอึดอัดใจนั้นมาเป็นตัวเร่งให้เข้าหาเป้าหมาย หรือกระโดดไปอีกเรื่องหนึ่ง โดยยังไม่ได้จัดการกับความรู้สึกอึดอัดใจนั้นให้ดี ถามตัวเองว่าอะไรที่มีความหมายต่อตัวเราจริงๆ ทั้งด้านการงาน การพักผ่อน และหาเวลาเพื่อทำสิ่งนั้น